สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลแล้วก็ช่องแนวดีประศรีนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับ น้องแอนก็กำลังจะแต่งตัวนะครับ
ค่ะกำลังแต่งตัวแขวนชุดนะคะ เดี๋ยวกำลังแต่งตัวแขวนชุดนะคะ แต่งหน้าแต่งตัวแขวนเสื้อผ้า
ฝากฝากให้ เอฟ ซี ซื้อบัตรออนไลน์หน่อย
ค่ะ
ร้อยเก้าบาท
เท่าไหร่นะเหรอ
ร้อยเก้าบาท
ค่ะ ถ้าท่านใดไม่ได้มาชมที่นี่นะคะ ซื้อซื้อบัตรออนไลน์ชมได้ที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะหนึ่งร้อยเก้าบาท ใช่ไหมพ่อหนึ่งร้อยเก้าบาทนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะอ่ะพ่อพาชมบรรยากาศ
จะพาท่านผู้ชมบรรยากาศหลังเวทีแล้วก็หน้าเวทีนะครับ ครับท่านผู้ชมนี่คือเครื่องปั่นไฟนะครับของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหลังเวทีอันนี้คือ งานสร้างหลังเวทีนะครับให้ท่านผู้ชมชมสภาพบรรยากาศของหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งจะทำการแสดงเย็นนี้นะครับที่คลองสิบเอ็ดนะครับ ถ้าเห็นใดที่ ยังไม่ได้ซื้อบัตรออนไลน์นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ เข้าไปที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพื่อจะเข้ามาดูนะครับร้อยเก้าบาทนะครับคืนนี้นะครับ น้องสาม ขอถ่ายคลิปหน่อย
จ้าพ่อ
เป็นไงบ้างอากาศช่วงนี้
ฮ้อนจ้ะพ่อฮ้อนเอานี่ใส่ตรงนี้เนาะ ฮ้อนคัก
ครับวันนี้มาดูพ่อน้องแอนมาชมดูน้องแอนก็เลยอยากจะเก็บภาพหลังเวทีหน้าเวที
จ้า อ๋อจ้าจ้าจ้า
ให้กับเอฟ ซี ได้นั่นเนาะ
ฮะ
เอาฝากเอฟ
พ่อ
ซี ให้ซื้อบัตรหน่อย
จ้าน่าจะซื้อบัตรเราบัตรเท่าไหร่นะวันนี้
ซื้อบัตรร้อยเก้าบาท ออนไลน์ร้อยเก้าบาท
ออนไลน์บัตรร้อยเก้าบาทนะจ้าจังไดกับขอให้ฝากซื้อบัตรเข้ามาชมด้วยค่ะ อ่าแม่นบ่ได้มาให้กำลังใจนี่ก็คือให้กำลังใจทางบัตรออนไลน์จ้ะมาคุยกันจ้ะให้มานั่น
บัตรออนไลน์ ร้อยเก้าบาท หน้าหน้าเวทีน่าจะร้อยหกสิบ
จ้ะ จ้าจ้าก็บ่ได้ว่าแพงเนาะว่าน่ะบ่ได้แพงจ้าถือว่าถูกสุดมันม่วนเขามาเตยเสดิร์ดตลอดค่ะ
ถือว่าถูก
เขามาชมมาม่วนนำกันเนาะพี่น้องมานั่น
นี่คือ
จ้า
แม่สามที่ดูแลน้องแอนตั้งแต่มาที่แรกๆนะครับพ่อน้องแอนต้องขอบคุณ
จ้า จ้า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 
น้าสามนะครับ คอยดูแลน้องแอนแล้วก็
จะอยู่นำกันไปจั่งซี้ล่ะจ้าพี่คือจั่งลูกพี่ลูกน้องกันล่ะจ้าลูกพี่ลูกน้องกันเบิ่งกันไปจ้าฮักแพงกันคือทุกคนที่มาบ่ว่าไผดอกมันอยู่หลายนั่นก็มากันอยู่นำกันก็ส่ำว่าบ้านเดียวกันเนาะมาอยู่นี่ก็ฮักแพงกันค่ะ
ครับ
บ่ได้นั่นคือกัน
ขอบคุณขอบคุณแม่สามนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าเวทีสวัสดีครับ
จ้า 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 จ้าเดี๋ยวจ้า
สวัสดีครับขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งพ่อน้องแอน
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อน้องแอนก็ยังไงก็ฝากน้องแอนเนาะ
ได้ได้ได้ค่ะ
มา พ่อพ่อมาวันนี้คือต้องการมาถ่ายข้างหน้าแล้วก็ดูเบื้องหลังของเวทียังไงก็ฝาก
อ๋อ ถ่ายแล้วเหรอคะ
ถ่ายข้างหลังมาหน่อยแล้วจะเก็บข้างหน้า
อ๋อค่ะ
เนาะยังไงก็ฝาก
ค่ะค่ะ
เอฟ ซี ได้ซื้อบัตรออนไลน์หน่อย
ใช่ใช่ซื้อบัตรออนไลน์
ร้อย ร้อยร้อยเก้าบาท
ร้อยเก้าบาทวันนี้นะคะ
ครับครับ
มี ป้ารัตนา
อ่าแล้วก็หมอปลา
กับหมอปลานะคะแล้วก็วันนี้สาวน้อยเต็มวงด้วยค่ะ
ครับ
นะครับฝากพี่น้องป้องปลายซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อบัตรราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทที่เพจสาวน้อยเพชรแฟนแฟนเพจเด้อค่ะเด้อมื้อนี้นะ
ครับแล้วเราฝากช่องพ่อด้วยแนวดีพรหมประศรี
แนวดีพรหมศรี
ครับแล้วก็ภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม
ค่ะ โอ้ภัทรวดี
สองช่อง
ฮิโนฟาร์ม
ครับ
ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับ
นะคะ อ่าขอบคุณค่ะกินข้าวด้วยกันพ่อ
ครับครับ ครับครับตามสบายขอบคุณมากครับ
สายยันต้องสวัสดิ์ครับ
ครับครับสายยานซาวเนาะ
วันนี้ก็ดีใจครับ ได้มาร่วมงานกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม
ก็ดูคลิปตลอดนะผมดูตลอด
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
ก็ยังไงก็ช่วยฝากช่องพ่อน้องแอนด้วย
โอ้ช่องพ่อแอนบอกครับ
ครับช่องแนวดีพรหมประศรี
โอ้ครับ
แล้วก็ภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม
โอ้
สองช่อง
ครับผมแล้วก็ฝากช่องผมหน่อยนะครับสายยันทองสวัสดิ์ครับผม
อ่าได้ อ่าพาพา
ตอนนี้ยังไม่หมดครับเพราะว่าเศร้าแสบดักมากเมื่อคืน <laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับอ่าโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากอ่านี่คือเบื้องหลังนะครับของสายยานซาว นะครับที่จะต้อง ทำการ mix เสียงในค่ำคืนนี้นะครับอันนี้คือระบบของสายยานซาวที่ดูแลนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่ฮะนี่ครับให้ชมบรรยากาศของค่ำคืนนี้นะครับฝากท่านผู้ชม นะครับได้ชมบรรยากาศ อ่ะตอนนี้เราก็จะชม ด้านหน้าเวทีอาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ อันนี้คือ ด้านหน้าเวทีนะครับของค่ำคืนนี้ ที่คลองสิบเอ็ดนะครับก็ฝากท่านผู้ชม ซื้อบัตรออนไลน์นะครับหนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับค่ำคืนนี้ นะครับเข้ามาชม สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นที่คลองสิบเอ็ด นะครับลำลูกกา พบกับหมอปลาแล้วก็ป้ารัตนานะครับก็หลายๆท่านนะครับ เดี๋ยวจะพาเกาะติดสถานการณ์ค่ำคืนนี้นะครับ เอาสำหรับ ช่วงนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณบอสโจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากท่านผู้ชมทุกช่องนะครับฝากช่องแนวดีพรหมประศรีพ่อน้องแอน แล้วก็ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลนะครับไว้พบกันในคลิป กลางคืนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
สายยันทองสวัสดิ์ครับ
ครับครับสายยานซาวเนาะ
วันนี้ก็ดีใจครับ ได้มาร่วมงานกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม
ก็ดูคลิปตลอดนะผมดูตลอด
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
ก็ยังไงก็ช่วยฝากช่องพ่อน้องแอนด้วย
โอ้ช่องพ่อแอนบอกครับ
ครับช่องแนวดีพรมประศรี
โอ้ครับ
แล้วก็ภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม
โอ้
สองช่อง
ครับผมแล้วก็ฝากช่องผมหน่อยนะครับสายยาทองสวัสดิ์ครับผม
อ่า อ่าพาพา
ตอนนี้ยังไม่หมดครับเพราะว่าเศร้าแสบดักมากเมื่อคืน <laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับอ่าโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากอ่านี่คือเบื้องหลังนะครับของสายันซาว นะครับที่จะต้อง ทำการ mix เสียงในค่ำคืนนี้นะครับอันนี้คือระบบของสายันซาวที่ดูแลนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่ฮะนี่ครับให้ชมบรรยากาศของค่ำคืนนี้นะครับฝากท่านผู้ชม นะครับได้ชมบรรยากาศ อ่ะตอนนี้เราก็จะชม ด้านหน้าเวทีอาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ อันนี้คือ ด้านหน้าเวทีนะครับของค่ำคืนนี้ ที่คลองสิบเอ็ดนะครับก็ฝากท่านผู้ชม ซื้อบัตรออนไลน์นะครับหนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับค่ำคืนนี้ นะครับเข้ามาชม สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นที่คลองสิบเอ็ด นะครับลำลูกกา พบกับหมอปลาแล้วก็ป้ารัตนานะครับก็หลายๆท่านนะครับ เดี๋ยวจะพาเกาะติดสถานการณ์ค่ำคืนนี้นะครับ เอาสำหรับ ช่วงนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณบอสโจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากท่านผู้ชมทุกช่องนะครับฝากช่องแนวดีพรหมประศรีพ่อน้องแอน แล้วก็ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลนะครับไว้พบกันในคลิป กลางคืนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ